สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมิถุนครับ ก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีมิถุนหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่15มิถุนายนถึง16กรกฎาคมเป็นการทำนายดวงชะตาประจำปี2568นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่1มกราคมขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่31ธันวาคม2568ครับในปี2568นี้นะครับจะมีดาวใหญ่เนี่ยย้ายราศีกันอยู่นะครับ ทั้งหมด3ดวงครับนะหลักๆเลยนะครับนะดาวเล็กเราไม่มาพูดถึงนะเพราะว่าในการทำนายดวงชะตาระดับรายปีเนี่ยเราจะพิจารณาที่ดาวใหญ่4ดวงซะมากกว่านะครับนะ ซึ่งก็ได้แก่นะครับดาวที่ย้ายนะครับได้แก่เลข8ครับพระราหูพระราหูเนี่ยจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะครับในวันที่5พฤษภาคมเวลา 9:44 น.นะครับ ดาวพฤหัสบดีครับนะจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่13พฤษภาคม แล้วก็ย้ายต่อจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่2ตุลาคม นะครับอยู่ได้ไม่นานครับก็จะถอยหลังกลับไปนะวันที่23ธันวาคมก็จะย้ายกลับเข้าไปสู่ราศีมิถุนอีกครั้งหนึ่ง นะครับนะช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินเร็วนะเขาเรียกว่าเสิร์ชนะหรือว่าเดินถอยหลังเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ นะครับ ซึ่ง นะใน ดาวพฤหัสบดีเองเนี่ยจะเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายนถึงวันที่19มีนาคมนะผ่านถึง ปีถัดไปเลยนะ2569เลยนะครับ ส่วนเลข7ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่19พฤษภาคม เดินเร็วนะเสิร์ชล้ำเข้าไป นะครับหลังจากนั้นอยู่ไปจนถึงวันที่23สิงหาคมก็จะถอยหลังกลับมาอยู่ที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่งนะครับไปช่วงหนึ่งนะไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะครับ นะ แล้วก็ในปี 2568 นะครับอันนี้ผมพิมพ์ไว้ให้นะอันนี้คือพวกดาวที่โคจรแบบวิปริตนะ ครับจะไม่มีพระราหูนะครับพระราหูไม่ โคจรเป็นปกตินะไม่มีพักมนเสิร์ตไม่มีเดินหน้าเดินหน้าถอยหลังเดินเร็วไม่มีนะไม่ขออภัยไม่มีคำว่าเดินเร็วนะเดินเร็วเดินช้านะครับหรือว่าเดินถอยหลังนะเดินหน้าเป็นปกติแล้วแต่เดินหน้าของเขาคือเดินหน้าแบบทักษิณาวัตรนะเดินตามเข็มนาฬิกานะ จะผิดแผกแตกต่างจากดาวอื่นๆนะดาวอื่นๆเขาจะเดินเป็นอุตตาวัตรนะครับเวียนซ้ายแต่ดาวพระราหูกับพระเกตุเนี่ยจะเดินเวียนขวานะ นะครับ เพราะนั้น จากการที่ ดาวโคจรแบบนี้นะก็ส่งผลให้ชาวราศีมิถุนในปี 2568 นี้ ภาพรวมเลยเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะถือว่าดีนะค่อนข้างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความรัก การงานการเงิน อันนี้ถือว่าดีนะเรื่องของสุขภาพได้ด้วย นะครับอยู่ในโทนดีหมดเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าทับลัคนา นะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งโชคลาภและก็ความสำเร็จเป็นดาวแห่งความรู้นะการศึกษาคุณธรรมความดีนะครับ นะเป็นดาวแห่งบุญกุศลนะครับเป็นดาวแห่งการรักษาพยาบาลการสนับสนุนช่วยเหลือ เป็นเรื่องดีๆหมดเลยนะครับเพราะนั้นเข้าทับเนี่ย ดาวพฤหัสบดีโคจรราศีละ1ปีนะครับเพราะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่13พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพฤหัสบดีเข้าทับลัคนาของชาวราศีมิถุนถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะในรอบ12ปี นะครับ12ปีจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งโดยประมาณ นะครับตั้งแต่วันที่13พฤษภาคมเป็นต้นไป อันนี้คือดีนะและดาวพฤหัสบดีทำหน้าที่เป็นอะไรครับเป็นเจ้าเรือนปัตตนิปัตตนิคือคู่ครองหุ้นส่วนความร่วมมือ นะครับนะเป็นคู่ความก็ได้นะแต่มุมนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับแล้วก็ เลข5นะครับนะดาวพฤหัสบดียังเป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วยนะ เจ้าเรือนกัมมะด้วยกัมมะคือการงานเพราะนั้นเนี่ยนะครับทั้งคู่ครองความรัก หุ้นส่วนความร่วมมือการงานดีเข้าทับตัว นะครับอยู่ในภพที่ดีและถึงตัวเราด้วยแสดงว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นในปีนี้ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนงาน รู้สึกว่าแหมทำงานที่เดิมแล้วเนี่ยอยากเปลี่ยนเหลือเกิน ก็มีโอกาสที่จะได้เกิดการขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้นะครับนะในช่วงต้นปี นะในช่วงตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไปเลยครับมกรากุมภามีนาเมษา นะครับเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานและพฤษภานี้ก็ได้งานละได้งานที่ดีละ นะครับหรือบอกว่าไม่อยากเปลี่ยนแบบว่างานเก่าเนี่ยยังดีอยู่นะครับ นะแต่มีเกณฑ์แบบนี้เนี่ยทำยังไงดีก็หาอะไรทำเพิ่มเติม นะครับ นะเราอาจจะทำงานเดี๋ยวนี้เราอาจจะไม่ได้ทำงานแค่เพียงแค่งานประจำอย่างเดียวนะเราอาจจะมีงานเสริมงานเด็กรอเราไว้ หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือ นะครับเตรียมพร้อมรับมือบางท่านบอกว่าแหม ทำราชการมาโดยตลอดเลย นะจะเกษียณแล้วเนี่ย60 ปีปีนี้จะเกษียณ นะอย่าลืมนะครับ <laughs> อย่าลืมนะต้องหาอะไรทำนะ นะถูกไหม เกษียณ60นะ บางสังกัดนะบางสังกัดบางหน่วยอาจจะขยายต่อไปได้อีก นะครับแต่ อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวเนาะ นะครับ เราเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังมี อัตรา อายุเนี่ยอายุเฉลี่ยของประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ70กว่านะ72 73โดยประมาณ เพราะนั้นเรายังอยู่อีกตั้ง10กว่าปีอ่ะถ้าพูดถึงเกณฑ์เฉลี่ยปกตินะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะนะ ต้องวางแผนนะต้องวางแผนนะเดี๋ยวนี้คนอายุ60เนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงอยู่นะ แข็งแรงอยู่ นะครับไม่ต้องอะไรอ่ะนะโอ้ อดีตเจ้านายผม60กว่านี่ยัง แข็งแรง นะแข็งแรง ครับผมเดินเร็วนะเดินเร็วทำงานแข็งแรงคล่องแคล่วนะครับยังทำงานอยู่เลย นะเห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราต้องวางแผนละ นะต้องวางแผนละมันบางคนมันบอกว่าแหมจะเกษียณอยู่แล้วไม่อยากจะทำอะไร แนะนำว่าถ้า กำลังจะเกษียณแล้วยังไม่มีอะไรยังไม่ได้คิดจะทำอะไรเริ่มเลยดีกว่าเพราะเรามีเกณฑ์ที่จะทำอะไรได้ดีๆนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งการเริ่มต้นด้วย นะครับเป็นดาวแห่งการเริ่มต้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เข้าทับลัคนาเนี่ยก็แสดงว่าเราจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอาจจะเริ่มกลับมาดูแลสุขภาพมากขึ้น นะครับหาอะไรทำมากขึ้น นะ อาจจะหาอะไรทำนะครับอาจจะเป็นอาชีพก็ได้เป็นงานอดิเรกอะไรก็ได้นะครับลองดูนะครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถเอาอาชีพเอางานอดิเรกเอาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราทำนี่กลายเป็นรายได้ เป็นรายได้เสริมได้ยิ่งดี นะครับไม่จำเป็นจะต้องเกษียณปีนี้แล้วค่อยมาคิดนะ เราเตรียมตัวเลยอีก5ปี6ปีจะเกษียณ คิดได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเพราะกว่าเราจะเซตทุกอย่างได้ลงตัวศึกษาหาข้อมูลลองผิดลองถูกกว่าจะเข้าที่เข้าทางบางทีมันต้องใช้เวลาปี2ปี3ปีเราไม่กดดันตัวเองเนาะ ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะเกษียณนะ เราไม่กดดันตัวเองเราก็ค่อยๆขยับขยับขยับทำไปพอถึงจุดที่เราเกษียณปุ๊บเอาละเราก็มีงานอื่นพร้อมรับก็ได้ นะครับไม่ได้หมายความว่า แหมพอมีงานอย่างเดียวแล้วจะไม่ได้ทำอะไรหรือต้องออกจากงานเก่าแล้วมาทำงานอดิเรกนี้งานใหม่นี้อย่างเดียวไม่ใช่นะไม่ได้แนะนำอย่างนั้นนะครับสามารถทำพร้อมกันไปได้ครับ นะครับก็เตรียมตัวไว้เพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเข้ามากระทบถึงนะชาวราศีมิถุนนะครับซึ่งการเริ่มต้นนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีและตอนที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ตำแหน่งนี้นะครับดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีต่อเนื่องอีกหลายปีเลย 4-5 ปี นะแต่ต้องเริ่มต้นในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีทับลัคนาและเดินเป็นปกติ นั่นหมายความว่าตั้งแต่ 13 พฤษภาคมถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับเราจะต้องเริ่มทำอะไรใหม่ๆละ ไม่ว่าอะไรก็ตามเราต้องเริ่มทำละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของสุขภาพ นะครับเปลี่ยนแปลง นาฬิกาชีวิตใหม่นะบางคนเนี่ยอาจจะใช้ชีวิตแบบ ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมาเปลี่ยนปรับใหม่ครับอาจจะเรื่องสุขภาพก่อนก็ได้ ส่วนเรื่องความรู้การศึกษางานเสริมอะไรค่อยว่ากันอีกทีนึง ถ้าเราไปเริ่มช่วงนี้จะดีครับจะดีต่อเนื่องหลายปีเลยแต่ต้องเริ่มช่วงนี้ นะครับ นะหรือว่าท่านใดที่บอกว่าแหม ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บออดออดแอดแอดเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเข้าทับเนี่ยก็แสดงว่าจะเจอยาดีหมอดีนะ จะเจอยาดีหมอดีการรักษาก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะครับหรือว่าหายเลยก็ได้ โรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไป นะครับแต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะไม่ใช่แบบโอ้โหนะ เจ็บออดออดแอดแอดแต่นอนดึกกินเหล้ายังกินเหล้าอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะถูกไหม นะต่อให้ดาวดีขนาดไหนก็คงไม่ได้ช่วยอะไรนะครับนะการกระทำกรรมก็คือการกระทำนะการกระทำของเราเนี่ยถือว่าเป็นใหญ่มากกว่าดาวด้วยซ้ำไป นะครับ อ่ะ นะ ดาวก็เป็นตัวเป็นโอกาสนะผมจะพูดเสมอครับมันจะมีคำไม่ได้คำของผมนะผมไปลอกเข้ามาอีกทีหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้ผมไปลอกใครอ่านหนังสือนานมากแล้วเป็น10กว่าปี20ปีแล้วนะหนังสือของอาจารย์ท่านหนึ่ง นะเขียนบอกว่า ความสำเร็จมาจาก2คำ ก็คือโอกาสบวกความสามารถ ความสำเร็จมาจาก2คำคือโอกาสบวกความสามารถ นะครับ โอกาส นะโอกาสเนี่ยเราสามารถหาและมองได้จากโหราศาสตร์โหราศาสตร์พอช่วยได้ นะบางคนก็สร้างโอกาสด้วยตัวเองนะแต่โหราศาสตร์ก็ส่วนหนึ่งนะครับพอช่วยได้อย่างเช่นในชาวราศีมิถุนช่วงนี้ถือว่ามีโอกาสเข้ามาแล้ว ปีนี้จะเป็นปีที่มีโอกาสเข้ามาค่อนข้างจะได้ง่ายหรือว่าบ่อยบ่อยครั้งกว่าปกติ นะก็ต้องเตรียมตัว นะครับส่วนเราจะสำเร็จมากหรือน้อยขนาดไหนนั้นนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเราการเตรียมตัวความพร้อมของเรา นะครับ เหมือนตอนนี้คุณกำลังแห้งแล้งอยู่ผมบอกว่าเดี๋ยวฝนจะตกนะเดือนหน้าคุณจะทำยังไงสำหรับ ช่วงระหว่างนี้ คุณจะขุดบ่อคุณจะเตรียมตุ่มหรือคุณจะเตรียมเพียงแค่กระป๋องใบเดียวพอ อันนั้นก็แล้วแต่เราไงมันเป็นความสามารถของเราไง นะครับอ่ะนะเพราะนั้นจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น นะครับในเรื่องของการงานนะการขยับปรับเปลี่ยนแปลงดีนะท่านใดที่รองานอยู่ในช่วงนี้ในปีนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปก็มีเกณฑ์ที่จะได้งาน นะครับหรือท่านใดที่ทำงานที่เดิมอยู่นะไม่อยากเปลี่ยนงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับได้รับการโปรโมทนะหรือว่าได้รับการนิยมยกย่องชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่จาก เพื่อนร่วมงานจากคนในแวดวงอาชีพสายงานเดียวกันก็ได้ นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะเกิดขึ้นนะหรือว่าได้รับความร่วมมือที่ดีในการทำงานก็ได้ นะครับ การงานดีการเงินดีไหมการเงินก็ถือว่าดี นะถือว่ามาพร้อมกันเลยนะครับการเงินกับการงานเนี่ยจะเกิดขึ้นเป็นไปในทางที่ดีเนี่ยพร้อมๆกันนะสำหรับชาว ราศีมิถุนนะครับ แต่ในส่วนครึ่งปีแรกเนี่ยเรื่องของรายได้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะอาจจะมีเรื่องแบบแหม เหมือนแบบตกลงใครที่มาสัญญากับเราเอาไว้ในเรื่องของผลประโยชน์รายได้นะเรื่องของการค้าธุรกิจการค้านะอาจจะมีเหตุผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไปได้ครับสำหรับธุรกิจการค้าแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ทำเกี่ยวกับ เป็น ราชการพนักงานเงินเดือนอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร นะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรถือการเงินถือว่าดีนะพวกค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่เหนื่อยช่วงไหนช่วงครึ่งปีแรก นะโดยประมาณครึ่งปีแรกทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าเลข3ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะลาภะคือโชคลาภความสำเร็จแล้วก็รายได้ ดาวอังคารเนี่ยในช่วง ครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับจะเดินไม่ค่อยดีครับเดินหน้าบ้างถอยหลังบ้างนะครับ ดาวอังคารจะเดินถอยหลังเนี่ยนะตั้งแต่วันที่29พฤศจิกายนปี67ไปจนถึงวันที่13มีนาคม2568เพราะนั้นช่วงนี้เนี่ย ดาวการเงินเราไม่ค่อยสู้ดี นะไม่ค่อยสู้ดีนะครับแถมยังป้วนเปี้ยนอยู่เลยครับ อยู่ในราศีกรกฎ ราศีกรกฎนี้คือเป็นนิดคือต่ำต้อยด้อยค่าเสื่อมอ่อนกำลังแปลว่าน้อยเพราะนั้นรายได้ก็ค่อนข้างจะน้อยแล้วก็มีความกังวลใจค่อนข้างจะมาก นะครับ นะกว่าจะเริ่มเดิน ดีเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีก็นู่นเลยครับวันที่6มิถุนายนเลยก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะปัญหาเยอะแต่ก็การเงินก็จะดีขึ้น มีอุปสรรคมีปัญหาบ้างแต่ก็การเงินก็ถือว่าดีรายได้นะพูดถึงรายได้ที่เกิดจากธุรกิจการค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวอันนี้จะเป็นลักษณะนั้นแต่พวกรายได้บุคคลเงินเดือนราชการไม่ต้องกังวลใจครับเพราะว่าไม่เกี่ยวแต่เป็นนั้นจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเฉยๆเบื่อเซ็งๆแค่นั้นเองนะสำหรับข้าราชการพวกพนักงานเงินเดือนนะจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่สำหรับ ดาวอังคารนะครับ นะ ดาวอังคารอยู่ ไปจนถึงนู่นแล้ว ป้วนเปี้ยนจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่ดาวอังคารจะเดินถอยกลับมาอยู่ที่ราศีมิถุนทับตัวเนี่ยก็คือช่วงวันที่25มกราคมถึงวันที่1เมษายน นะ25มกราคมถึง1เมษายนดาวอังคารอยู่ตำแหน่งนี้นะครับดาวการเงินทับตัวนะเหนื่อยหน่อยนะหรืออาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเงินบ้างแต่ก็ได้นะไม่ใช่ว่าเสียหายโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะทำงานส่วนไหนก็ตามการเงินไม่ได้เสียหายนะครับสำหรับปีนี้ถือว่าดี นะครับ การเงินดี อาจจะเหนื่อยหน่อย นะ อ่ะงานไปแล้วเงินนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังมีไหมก็มีนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องจากดาวอังคารนั่นแหละดาวอังคารทำหน้าที่เป็นลาภะและก็ทำหน้าที่เป็นอริด้วย นะครับอริคืออะไรครับอริคือปัญหาอุปสรรคความขัดแย้ง นะหมายถึงโจรขโมยก็ได้ นะครับ และยังหมายถึง เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของภาระหนี้สินก็ได้ นะครับหลักๆความหมายของอริจะมี3ความหมายหลักๆแต่ที่จริงความหมายมีมากกว่านั้นนะแต่เราเอาแค่หลักๆมาใช้ นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ดาวอังคารอยู่ที่2ราศีนี้ นะครับก็คือ ทับเราทับลัคนาเราแล้วเข้าสู่ภพกุดุมภะก็แสดงว่าก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเงินพอสมควร นะอาจจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงิน ที่ค่อนข้างมากใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพก็ได้ นะครับนะแต่ก็ไม่ต้องกังวลใจมากนะเพราะว่าถึงแม้จะมีเกณฑ์ใช้จ่ายหรือมีเกณฑ์มีปัญหาอะไรเนี่ยดาวพฤหัสบดีเขาทับก็จะช่วยผ่อนคลายนะครับนะก็จะไม่ได้ร้ายแรงอย่างทั่วๆไป ก็คือว่าป่วยได้อาจจะป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็หายนะต้องดูแลนะต้องดูแล นะครับ นะ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยป่วยได้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของคอหูจมูกระบบทางเดินหายใจปอด นะส่วนใหญ่เป็นลักษณะนี้ช่องปาก นะอาจจะเป็นฟันคุดเหงือกอักเสบได้หมด นะ ถ้าจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังรวมไปถึงเรื่องของความขัดแย้งกับ คนอื่นนะครับคนรอบข้างนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน นะอันนี้คือสิ่งที่เตือนนะครับแต่ก็ไม่ได้ร้ายมาก นะส่วนทางด้านความรักโอ้ความรักนี่ต้องบอกว่า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับนะ ท่านใดชาวราศีมิถุนท่านใดที่คบหาดูใจกับแฟนมาสักระยะหนึ่งจนมั่นใจแล้วเนี่ยในปีนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ตกลงปรงใจใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ อาจจะแต่งงานหรือใช้ชีวิตร่วมกันเลยหรือทำข้อตกลงที่ชัดเจนว่าจะแต่งงานหรือใช้ชีวิตร่วมกัน นะก็ได้ นะครับสำหรับท่านที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับนะ มีความ จะกระเถิบละจะเป็นครอบครัวละนะครับจะเป็นคู่ครองละนะ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับนะแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ก็ดีครับถือว่าดีอยู่ในมุมที่ดี นะครับรักกันดีมีความสุขนะครับนะอาจจะมีปัญหากันบ้างโดยธรรมดานะแต่ก็โดยภาพรวมแล้วก็จะรักกันดีมีความสุขครับ นะ แล้วก็ส่วนคนโสด คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้มักพบเจอกันจากการทำงานหรือจากการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการงานโดยเฉพาะมักจะพบเจอกันในช่วงครึ่งปีแรก นะครับ นะตลอดทั้งปีเลยเนี่ยนะที่จริงแล้วมีโอกาสที่จะเจอกันตลอดทั้งปีนะแต่ที่จะเจอกันในเรื่องของในด้านการงานหรือเกี่ยวข้องกับการงานเนี่ยนะครับมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเจอกันในช่วงครึ่งปีแรกมากกว่าครึ่งปีหลัง นะครับในเรื่องของการงานนะมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะสเปคนี้ใช่เลยเนี่ยไอ้คำว่าเกี่ยวกับการงานเนี่ยอาจจะเป็นที่ในคนในที่ทำงานคนที่ติดต่อเกี่ยวกับการทำงานก็ได้นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้น ครับ ทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีมิถุนประจำปี 2568 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ